กะแล้วแต่เนาะผลงานเพลงนี้ หมอลำโบราณยานคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจ ได้ทุกทางบอกวางเจ้าดอก วาสนาเต้า คอยคืบคอยคลานอ่านกระต่ายบอก อายคนกระจอกบอกได้สามคำ ก็แล้วแต่
ลุกขึ้นฟ้อนลุกขึ้นฟ้อน นี่คือกิจกรรมครับงานบ้านขามเกมหกสองครับ SPORT NIGHT โดยพลจ่าอากาศเอกชัยนรงค์กันหาร่วมกับทีมงานบ่าวสถาพรครับ เบื้องลีลาการฟ้อนของพระเอก จากไหมไทยหัวใจศิลป์ครับวีพนมภูไทจากสิงห์มิวสิกพวด มีการมีงานเอื้อนใส่เอื้อนสอยพี่น้อง
โอ้ยนอนอายนอนอายตายตายเทหัวใจเป็นแผลยืนเศร้าเหงาห่วงไปกวางกูไม่เยยบ่เคยเบาสังลาไปก่อนหาหอดบ่ว่าจะคำทั้งใจดำดังสีอีกาวาสนาอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องเพราะจนลืมคนตะต่อยน้ำตาย่อยหนังแนมเจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้นอนสมเจ็บระบมทางในเกิดไปใจท้อ เจ้าบอกอายยังแค่แค่น้องคือเก่าน้องมีเขายังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจมาสู่กับไผแข่งไปยันเกือก็แล้วแต่อายตายยืนคือลือ มันสิทธิ์ของเธอ จะเลือกเอา ใคร ทำใจใดจะปวดปานใดก็ทนได้คือเก่าทำใจใดจะปวดปานใดก็ทนได้คือเก่าใจมันมักแต่เจ้าโอเหงาห่วงบ่ตายความผิดหวังมาพังความมักอายออกจากหัวใจบ่เอาไผมาแทนที่เธอเด้อน้อง ได้แต่มองมองน้องกับเขาเศร้าใจ อีหลีด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวังใหญ่จังพ่อคือยังไรน้อให้มันอุกอังวันที่ไอ้หักอยู่สุขสมหวังไอ้น้ำตาพัง ก็แล้ว แต่ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินเศร้าคำเอาเสียงล้ำแขนแขนนี่แทนนี่น้ำล็อกคอย้ำขึ้นพ่อก็เป็นโงนมาต่ำก็แล้วแต่เธอเด้อคำอย่าจำมันไว้ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ
ขอบคุณเจ้าภาพครับขอบคุณ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับที่มาส่งและกินน้ำใจครับดันดาเวทีให้กับทีมงาน ร่วมดาวอีสานพี่น้องครับนี่คือวีพนมภูไทครับสวดสวดนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์เบา
จะให้วีพนมภูไทฝากเนื้อฝากตัวครับฝากซิงเกิลฝากผลงาน
ครับ มื่อนี้วงใหญ่ก็เล่นอยู่ลังสิตพุ่นละแต่ว่าแห่งไม่ได้ไป
บ่ได้ไป
อืมเพราะว่า
ห่วงพี่น้องทั้งบัดขาม
ห่วงละเนาะโทรไปแตาเศร้ามันแมนตีมันเศร้านี่
ว้าย
พนมเตะบอลสวยเด้อพนมเด้อว่าซั่น
ต้องมาเตะบอลมันขามเด้อ
นะครับผม เออ ก็เลยเดี๋ยวมานี่สะเด้ก็เลยมื้อนี้เขาเจ้าก็เลยบ่ทันได้มีอัน เขาเจ้ามีโชว์อยู่แต่บ่ไปโชว์น้ำเพิ่น
บ่ไปโชว์
ครับถ้าไปล้ำเรืองต่อก่อนสอดเจียงอย่างเดียวซะนี่
แมนแมนแมนต้อง ตอนนี้ไหมไทยตอนนี้ล่ำเรืองยังก็
ครูนั่งอัวครับ
ครูลู่นั่งอัวอันนั้นผูกข้อตายเลยปะ
แมนครับครูนั่งอัว แม่นผูกข้อตายนั่นล่ะ
อันพนมภูไทรับบทเป็นหยัง
จังค่อยไปเบิ่งหน้าเวทีเอาว่ารับบทเป็นหยังไงนะ
ไปเบื้องหน้าเวที ว้ายเตยตัว
อีหยังก่อนครับเต้ย
มีแต่ขอเตยอย่างเดียวแต่ว่าติบบ่ให้จักเทีย
อัน เออแมนอยู่ มาสิว่าอยู่ว่าหันไห้แล้วนะครับผมบ่ทันมีบ่ทันมีเพลงอันอันใส่นี่เขาเจ้าอยู่อันอีหยังก็ต้องมีมาไล่เห็นไหมอีหยังก็
อ๋อ
ชมรมแท็ก
ชมรมแท็กซี่
ต้องมีมาไล่เอาต้องมีมาไล่จากหนึ่งผลงานเพลงเอาให้เอาให้มังนีพร้อมนะครับแล้วก็ให้มังหันพร้อมนะครับผม
เอา ชมรมแท็กซี่ เอา อันอันใส่ใส่ดีใส่ดีนะใส่ดีนะ
ชมรมแท็กซี่ นะครับผม ใส่หนีใส่สิน
ฝากผลงานครับ
ฝากผลงานนะครับผม ก่อนอื่นอาจารย์บ่าว
ครับ
เทศกาลที่จะถึงนี่คือเทศกาลช่วง ปีใหม่
สปอ ปีใหม่
Merry Christmas and Happy New Year นะครับผม
วันนี้วันนี้ Merry Christmas
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้นะครับผมพนมภูไทก็ขอกราบอวยพรนะครับผมให้ทุกๆท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับผมเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมแล้วก็มีโชคโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมสำหรับพนมภูไทนะครับผมสามารถติดตามพนมภูไทนะครับได้ทั้ง Facebook วี พนมภูไทนะครับสังกัดสิงห์มิวสิกแล้วก็ทางทั้ง YouTube นะครับสิงห์มิวสิกนะครับแล้วก็บ้านสิงห์มิวสิกชาแนลนะครับสิมีการรวบรวมนะครับผลงานเพลงต่างๆนะครับของศิลปินในค่ายเบิร์ดทุกทนเบิร์ดทุกๆคนเลยนะครับที่อยู่ในหันนะครับแล้วก็ว่าสิเป็น สังกัดในเครือนะครับ เอส พี นักร้องน้องๆที่ร้องจบไปเมื่อสักครู่
ครับผม
อาจารย์บ่าวนะครับผมจะได้กับฝากพี่น้องบ้านขามของเฮาทุกๆคนนะครับขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมถ้าว่ามีอาจารย์บ่าวก็คือสิบเดมายืนบนเวที
ครับ ครับ
ทรงเกียรติแห่งนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมทุกๆท่านเลยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวดๆนะครับให้ครับพี่ไงครับพนมภูไทนะครับผู้นำทีมนะครับค่ายสิงห์มิวสิกแล้วก็ค่ายเอสพีคนะครับนำพาพี่น้องเขามามวลสโนเซลนะครับศิลปินนะครับจากทาง กลุ่มศิลปินหลักวันเกิดนะครับร่วมดาวอีสานนะครับยังเหลือกันอยู่หลายคนครับ